สวัสดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีเด้อผู้สาว
สวัสดีค่ะ วันนี้มีตำมะละกอสดๆ มาทำกันเลย เริ่มตำกันเลย ปรุงรสชาติให้กำลังดี อร่อยมากเลยค่ะ ขายวันละครกสองครกก็อยู่ได้ค่ะ ไม่ได้เดือดร้อนเบียดเบียนใครค่ะ ตอนนี้เคยมีครบแล้วค่ะ ทั้งบ้าน ทั้งรถมอไซค์ ทั้งรถตู้ ตอนนี้เบื่อแล้ว มาใช้ชีวิตบ้านๆ เด้อ ตอนนี้บายใจแบบนี้เลยมาอยู่แบบนี้ค่ะ ซุกหัวนอนตรงไหนได้ก็ซุกค่ะ ส้มตำไปแล้ว ชีวิตจะเอาอะไรมากค่ะ ลูกก็สวยน่ารัก ฉลาดเก่ง ผัวก็ขยันทำมาหากิน อย่าอิจฉานะคะ สวัสดีป้าลุงนะลูก
No, no, no.
ไม่เป็นไรนะ
No, no, no.
ใจเย็นๆ
No, no, no.
โอเค โอเค
ผีบ้า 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 ไม่นะ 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 ผีหลอด ผีหลอด
สงบหน่อยสิ
ผีบ้า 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 ไม่นะ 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 ผีหลอด ผีหลอด ไม่นะ